เอนโซ มาเรสกาออกมาพูดชัดเจนว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะให้โรเบิร์ต ซานเชซลงเฝ้าเสาในเกมเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดคืนวันจันทร์นี้หรือไม่ ซานเชซเป็นมือหนึ่งตั้งแต่มาเรสกาเข้ามาคุมทีม แต่ช่วงหลังโดนแฟนบอลวิจารณ์หนักเพราะทำพลาดหลายครั้ง ซึ่งสถิติก็ฟ้องชัดเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ทำพลาดจนทีมเสียประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ถึง ห้า ครั้ง มีเสียงเรียกร้องให้เปลี่ยนมาใช้ฟิลิปยอร์เกนเซ่นแทน และเมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้มาเรสกาก็ยอมรับว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจ ยังเลยนะ ผมยังมีเวลาอีก สองถึงสาม วันให้คิด เรื่องดีคือไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงผมก็รู้สึกโอเค เพราะฟิลิปก็ทำผลงานได้ดีทุกครั้งที่ลงสนาม ดังนั้นจะเป็นฟิลิปหรือร็อบ เดี๋ยวมารอดูกัน ไม่ว่าทางไหนก็โอเคทั้งนั้น เขายังพูดถึงแฟนบอลด้วยว่า สิ่งเดียวที่ผมพูดได้คือเราต้องการแฟนบอล นักเตะก็ต้องการพวกเขา แต่ผมก็เข้าใจนะว่าบางครั้งพวกเขาอาจไม่แฮปปี้กับนักเตะหรือโค้ช แต่เรายังต้องการแรงสนับสนุนจากพวกเขาเพราะสุดท้ายแล้วพวกเขาต้องเชื่อมั่นในแนวทางของเรา ผมเองก็เป็นคนแรกที่จะไม่ยอมรับหากมีอะไรที่ผมไม่โอเค นอกจากนี้มาเรสกายังบอกว่าการให้โอกาสนักเตะได้พักจากแรงกดดันอาจเป็นผลดีต่อพวกเขาด้วย บางครั้งมันก็เป็นแบบนั้น ไม่ใช่แค่เคสของโรเบิร์ตหรอกนะ มันเกิดขึ้นมาแล้วในฤดูกาลนี้ อย่างวันก่อนผมก็อ่านข่าวว่าหลุยส์เอนริเก้เคยดรอปดอนนารุมม่าบางเกมเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาก็กลับมาเล่นทุกนัดและทำได้ดีนั่นอาจเป็นทางออกในบางสถานการณ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าโรเบิร์ตจะต้องเจอแบบนั้นนะ แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ